ทั้งคุณครู น้องๆเนี่ยอยู่ที่เบาะด้านหลังสุด
ค่ะ
โดยมีคุณครูทั้งสามท่าน
อยู่ท่านี้ครับ
ลักษณะประมาณนี้ครับโอบ
กอดกัน
เด็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
ลงไปที่น้อง
สามคนกอดกัน
เด็กๆอยู่ตรงนี้ครับ
ๆประมาณเหมือนกับคุณ
เป็นความรู้สึกว่า
คุณครูให้หนีไปด้านหลังครับเพราะว่าด้านหลังตอนแรกยังไม่มีไฟหรือควัน
หมายถึงเห็นภาพว่าคุณครู
กอดน้องไว้
ใช่ครับ
กอดน้องไว้
สิ่งสิ่งที่ที่ที่เราดำเนินการก็มีคุณครูก่อนแล้วก็จะเป็นน้องๆทั้ง
กอดน้องไว้
ก็เพราะว่าเราจะเห็นกำแพงคุณครูก่อน
หมด ใช่ครับ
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 พี่สุชาติเห็นบอกว่า เจอภาพนั้นกลับบ้านไปเป็นยังไงคะพี่
คือ ผมอะอยู่ด้านนอกของตัวรถ
ค่ะ
ฝั่งด้านท้ายประตูฉุกเฉิน ผมอะเปิดประตูฉุกเฉินออกมาแล้วผมเห็นภาพที่ไม่ไม่พูดดีกว่าครับ
อ่าอ่าค่ะไม่เป็นไร
อ่าเด็กรายชื่อที่มันออกมาเรายังไม่ทราบ
ค่ะ
พอผมขึ้นรถกำลังจะเดินทางกลับคือผมตัวผมเองอ่ะผมอยู่ในเขตบกนทน
ค่ะ
เรามันเป็นเคสใหญ่เราก็ต้องไปช่วยกันนะครับเราผมจะมีอุปกรณ์ของพวกผมแบบเนี้ย ผมก็จะไปช่วยเผื่อมันจำเป็นที่จะต้อง